เดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรอย่างอุปาทานเสียหมด สักนิดหนึ่งก็มีเลยอุปาทานแล้วมันก็กัดเจ้าของ ของเล็กๆน้อยๆลงไปมีเลยอุปาทานมันจะเกิดโลภะโทสะโมหะ โกธะอะไรขึ้นมาได้ไม่ทันรู้ถ้าไปมีด้วยอุปาทาน แล้วก็จะหวั่นวิตกสงสัยอยู่เสมอว่ามันจะวินาศฉิบหายไปมันมีความกลัว วิตกกังวลอยู่อย่างนี้เสมอไปนี่เพราะมันมีด้วยอุปาทาน ยิ่งมีมันยิ่งกัดเจ้าของยิ่งมีมันยิ่งกัดเจ้าของ เพราะมีด้วยอุปาทาน ถ้ามีด้วยสมาทานมีสติปัญญามันไม่กัดเจ้าของ มีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็อยู่ในธนาคารไม่มากัดเจ้าของ ถ้ามีด้วยอุปาทานมันก็เอามาวิตกกังวลอยู่จนกัดเจ้าของ จนไม่ว่าจะมีอะไรจะทำอะไรมันก็กัดเจ้าของไม่เสียหมดเพราะว่ามันมีอุปาทานนะ อ้าวที่นี่ดูต่อไปว่าอุปาทานนั้นมันเป็นสมบัติของอัตตา มีอัตตาที่ไหนมีอุปาทานที่นั่น ไม่มีอัตตาที่ไหนมันก็ไม่มีอุปาทานที่นั่น ถ้ามันมีความรู้อย่างถูกต้องเป็นอนัตตาอนัตตาแล้วมันกำจัดอุปาทานหมด ก็หมดข้าศึกหมด หมดอันตราย เลยสรุปความว่า มีชีวิตชีวิตนี้จงมีอย่างสมาทานอย่ามีอย่างอุปาทาน มีชีวิตนี่ที่มีชีวิตชีวิตอยู่ทุกวันจงมีอย่างสมาทาน คือมีด้วยสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด ถ้ามีด้วยอุปาทานเป็นตัวกูของกูชีวิตนี้มันจะกัดเจ้าของเหลือแต่กระดูก สมน้ำหน้านะ มีชีวิต ด้วยสติปัญญา ในความหมายว่าสมาทานประพฤติถูกต้องทุกอย่างทุกประการเกี่ยวกับชีวิต มันก็พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้ามีด้วยอุปาทานตัวกูของกูเสียเรื่อยไปมันก็โง่เข้าโง่เข้า ก็ทำผิดพลาดหมด มันก็วินาศไปได้เพราะปัญหาใน ของชีวิต นี่เพราะว่ามีด้วยอุปาทาน ชีวิตที่ผ่านมาแล้วแต่หนหลังนั่นแหละเป็นบทเรียนที่ดีแล้ว คอยทบทวนดูทบทวนดูในกรณีไหน เราเข้าไปเกี่ยวข้องหรือมีมันโดยอุปาทานแล้วมันกัดเราเท่าไหร่ ในกรณีไหนในเรื่องไหนเรามีสติปัญญาเข้าไปเกี่ยวข้องโดยสติปัญญาไม่มีอุปาทานมันสำเร็จประโยชน์มันสำเร็จประโยชน์ ในเรื่องที่สำเร็จประโยชน์ให้ความเยือกเย็นแก่เจ้าของเรื่องนั้นเป็นสมาทาน ในกรณีที่กัดเจ้าของเหลือแต่กระดูกก็เป็นอุปาทาน จึงขอสรุปความว่าแม้แต่จะมีชีวิตมีชีวิตนี่จงมีด้วยความหมายของสมาทาน แปลว่าถือเอาไว้อย่างครบถ้วนถูกต้องด้วยดีด้วยดีถือด้วยด้วยดี อย่ามีอย่างอุปาทานเราเข้าไปถือเอาด้วยความโง่ยึดมั่นถือมั่นหมายมั่นยึดมั่นนั่นไปด้วยความโง่อย่างนั้นมันเป็นอุปาทาน มีชีวิตแท้ๆยังต้องมีด้วยสมาทาน อย่ามีด้วยอุปาทาน นั่นจะไปมีทรัพย์สมบัติมีบุตรภรรยาสามีมีเกียรติยศชื่อเสียงมีอะไรก็ตามลองดูลองไปดูลองลองไปทำมีมีด้วยอุปาทาน มันจะกัดเหลือแต่กระดูก คือเป็นนรกทั้งวันทั้งคืนเป็นไฟเผาจิตใจทั้งวันทั้งคืน ตรงกันข้ามถ้ามีด้วยสมาทานมันก็จะถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็ไม่มีไฟ ไม่มีความร้อนมีแต่ความเยือกเย็นแล้วก็มีแต่ความเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ ไม่มีโทษไม่ใช่ทุกข์ขเบียดนิ้ว นี่รวมความว่า มีชีวิต โดยไม่ต้องมีอายุ คงจะเข้าใจขึ้นบ้างแล้วใช่ไหม มีชีวิตโดยไม่ต้องมีอายุ เพราะคำว่าอายุอายุมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น อายุเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นเป็นสิ่งที่ หวงแหนเหลือประมาณกลัวจะสิ้นอายุคือตายไม่ใช่อย่างนั้น อายุเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือตัวกูจะมีอยู่ตัวกูจะมีอยู่ อย่าอยู่ด้วยความคิดชนิดนั้น ไม่ยึดมั่นในอายุ ไม่ยึดมั่นในเวลา ซึ่งเกิดมาจากกิเลสตัณหา แต่มีชีวิตชนิดที่ ฉลาด มีสติปัญญาครบถ้วนถูกต้องทุกอย่างทุกประการ เรียกว่ามีชีวิตด้วย กิริยา ที่เรียกว่าสมาทานสมาทาน มันถูกต้องหมดมันไม่เกิดโทษ ชีวิตมันไม่เกิดโทษมันไม่เป็นปัญหา มันมีแต่ความเจริญเจริญเจริญงอกงามก้าวหน้า ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วก็เข้าสู่โลกุตระเป็นพระนิพพานแน่นอนนะ ขอให้ท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตโดยสมาทานสัมมาทิฏฐิ ความรู้ความคิดความเห็นความเข้าใจอันถูกต้องทิฏฐิทิฏฐินี่แปลว่า ความเห็นถูกต้องความรู้ถูกต้องความเข้าใจถูกต้องความเชื่อถูกต้องอุดมคติถูกต้องมันถูกต้องไปหมดนะ ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เอาสัมมาทิฏฐิเป็นหลักชีวิตนี้ก็จะอยู่ด้วย การสมาทาน ก็ไม่มีความทุกข์ ผิดจากนี้มิจฉาทิฏฐิมันก็เข้ามา มีความเห็นผิดเชื่อผิดคิดผิดรู้ผิดอุดมคติก็ผิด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  มันก็ได้เป็น อะไรเป็นไฟขึ้นมา ในชีวิตเนี่ยตกนรกทั้งเป็นตกนรกทั้งเป็น เรื่องนรกทั้งเป็นเรื่องนรกทั้งเป็นนี่ บางคนจะไม่เชื่อนะเพราะมันได้รับคำสอนว่าต่อตายแล้วเนาะจึงจะตกนรกหรือจะไปสวรรค์ พอเราพูดว่านรกทั้งเป็นไม่ค่อยมีใครเชื่อ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัส เมื่อเมื่อมีการทำผิด ผิดกฎ ผิดกฎเกณฑ์ผิดปฏิจจ ปฏิจจสมุปบาทผิดนะที่เรียกว่าผิดนะนะ เมื่อมีการทำผิด ก็จะมีนรกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนรกจะเกิดขึ้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมีการกระทำผิดต่อธรรมะต่อกฎของธรรมะ เมื่อมีการกระทำถูกต้องต่อกฎของธรรมะก็มีสวรรค์อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ครั้งแรกที่อาตมาเอาเรื่องนี้มาสอนมาเป่าประกาศนะ นักด่ามันก็ด่าตามเคย พุทธทาสเอามาย่อมแมวขายเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่มีในพระบาลีมาหลอกคนนะเขาว่าอย่างนี้ มากมายหลายเรื่องด้วยกัน ทั้งที่เป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสเราเอามาบอกให้รู้ เช่นเดียวกับเรื่องกาลามสูตรพระพุทธเจ้าตรัสพอเรามาบอกสอนเขาก็เลวร้ายมาก เอาเรื่องที่ไม่ควรเปิดเผยมาเปิดเผย นี่ขอบอกให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านรกหรือสวรรค์ก็ตามมันมีอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อทำผิดก็เป็นนรกเมื่อทำถูกก็เป็นนรก ไม่ได้อยู่ใต้ดินหรืออยู่บนฟ้าละนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าเนี่ยเขาพูดกันอยู่ก่อนก่อนพุทธกาล หรือก่อนลัทธิฮินดู ปัจจุบันจะได้ซ้ำไป มันพูดกันแต่ละครั้งไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่ตั้งแต่มนุษย์ยังยัง เป็น เป็นสมัยคนป่า แล้วก็สอนอย่างนี้สืบกันมาสืบกันมาจนเป็นไอ้ ยึดมั่นถือมั่นเพราะว่ามันง่ายดี ชาวอินเดียมาสอนคนแถวนี้ตั้งแต่สองพันกว่าปีมาแล้ว ก็ได้รับความรู้เรื่องนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าติดแน่น พอได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านรกอยู่ที่อายตนะสวรรค์อยู่ที่อายตนะก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่ฟังถูกก็ไม่พยายามฟังถูก แต่ว่าคงจะมีการฟังถูกบ้างสองสามคนบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเรา สองสามคนคงจะฟังถูก เพราะว่าบรรพบุรุษเหล่านั้น สามารถพูดได้ว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ยังดีกว่าอยู่ใต้ดินหรืออยู่บนฟ้า ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันชัดยิ่งขึ้นมาอีก พูดว่าอยู่ในอกในใจก็ยังดียังดีกว่าไปไว้ใต้ดินหรือไว้บนฟ้า สวรรค์มันอยู่ที่ ความถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องมันอยู่ที่อกที่ใจก็ได้ อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่กระทำก็ได้ นรกมันก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นเครื่องกระทำ หรือว่าอยู่ในอกในใจที่เป็นที่สรุปรวมผลแห่งการกระทำ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิด ความเข้าใจถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ สมาทานสัมมาทิฏฐิแล้วก็จะพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการ เลิก หรือไม่เลิกก็ตามใจสวรรค์ใต้ดินสวรรค์บนฟ้านรกใต้ดิน จะเก็บไว้เฉยๆ มาพิจารณาดูโอ้มันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่จะเปลี่ยนสภาพ จากความเป็นแรด มาสู่ความเป็นราชสีห์ก็ได้ พอเลิกไอ้นั่นเลิกไอ้ที่มันไม่มีประโยชน์ มาอยู่ที่ สิ่งที่มีประโยชน์ชัดเจนอยู่ในตัวนั้นก็จะ หมดความเป็นแรดกลายเป็นราชสีห์ ไอ้แรดนั้นเอาหนังหนาๆออกใช่หมดมีหนังบางๆแล้วก็มีขนทั่วๆไปก็เป็นราชสีห์ได้